สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน พี่รักแฟมิลี่นะคะ วันนี้เรามาทำธุระให้เพื่อน เพื่อนเขาจะมาขอ อืมเขาเรียกอะไรนะ น้ำมันกัญชา น้ำมันกัญชา น้ำมันกัญชาที่เขาสกัดน่ะเพื่อนๆ แต่แต่เขาต้องมา เดี๋ยวเราขอปรับกล้องนิดนึงเนาะ แต่เขาเขาต้องมาอบรมก่อน ต้องมาอบรมก่อน เขาถึงจะให้ให้ตัวน้ำมันกัญชาไป อันนี้ตอนนี้เพื่อนเขาก็เข้าไปอบรมแล้ว อันนี้เราก็ <laughs> จอบจอบเบิง <laughs> จอบเบิงจอบเบิง เดี๋ยวเราจะให้ดู เดี๋ยวเราจะไปถ่าย ให้ดูตรงนั้นข้างหน้า ตรงข้างหน้าตัวอาคารนะ เป็นโครงการฟื้นฟูคุณภาพชีวิตของผู้สูงวัยน่ะ อ่า เราแว้นมอเตอร์ไซค์มาเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดู อันนี้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเป็นป้ายโครงการที่เขาขึ้นไว้นอกตัวอาคาร ส่วนผู้ที่เข้าไปอบรมก็ได้ยินเสียงไหมคะ อาจารย์ อาจารย์เดชากำลังพูดอยู่ เนี่ยนะเพื่อนเขาก็เข้าไปฟังอยู่ข้างในนะคะ เนี่ยเขาใช้กันได้ผลนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็แคปหน้าจอไว้นะคะ นี่คือเป็นเบอร์ติดต่อ เป็นเบอร์ติดต่อ ต้องมาอบรมก่อนนะ ก่อนที่อาจารย์เขาจะแจกน้ำมันกัญชาไปให้ใช้น่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะวันเกิด พี่หยิบมาให้หนูใบหนึ่งเราจะเสี่ยงโชคเราไม่เคยซื้อเพื่อนๆ
ก่อนนะคะวัน วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยวันนี้วันที่เก้าวันที่เก้าเดือนเก้าวันดีด้วย
วันดีด้วย อ๋อ หนูเกิดวันที่สิบสอง อืม เอาโชคใหญ่ๆมาให้หนูใบหนึ่ง
เอาแค่หกล้านก็พอแล้วหนูเอาเอารางวัลใหญ่เลยเลย
ค่ะ โชค โชคใหญ่ๆอ่ะ
อืม
ก็แล้วแต่พี่ แล้วแต่พี่จะกรุณา
เดี๋ยวดูให้นะ
อ่า เพื่อนๆชอบไหมคะ ตัวเลขสวยๆเยอะเลย
อืมแค่หกล้านก็พอมั้งหนู
ค่ะ ไม่ต้องถึงหกก็ได้
อืม
เราไม่มักเยอะ
อืม
รางวัลใหญ่ๆไม่ต้องถึงหกก็ได้ เอ๊ะ พูดยังไง
อืม
<laughs> พูดง่ายฟังยากเนาะ
อืม เลขดังไปแล้วกัน
เลขดังเอามา
กรมหลวงชุมพรหนึ่งเก้า
รอคะ อ๋อ โอเค เท่าไหร่เอ่ย
ร้อยเดียว ที่นี่ไม่เคยขายแพงหรอก
เนาะ
บางที่เขาหวยก็ต้องขายสองร้อยกว่านะขายร้อยเดียว
โชคดี โชคดีเนาะ
จ้านี่เลขดังกรมหลวงชุมพรพี่ชอบด้วยกรมหลวงชุมพรเป็นศิษย์ของหลวงปู่สุขนะ
อ๋อ ค่ะ อ่า ค่ะโชคดีโชคดี
คุณค่ะโชคดีนะคะ บางคนซื้อหมดเลยนะนี่มันเหลืออยู่ใบเดียว
อ๋อ นี่นี่เพื่อนเพื่อน
ให้โชคดีเชียว
เพื่อนเพื่อนๆ นี่แม่ค้า
ให้เพื่อนๆดู
แม่ค้าเขาเลือกให้เรา
อวยพรให้น้องถูกรางวัลนะรางวัลอะไรก็ได้
ค่ะสมพรปากค่ะ นี่นี่นี่ แม่ค้าเขาเลือกให้เราเพื่อนๆ เขาบอกเลขดังเลขกรมหลวงชุมพรนะคะ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอะไรเนี่ยแหละเขาว่าอย่างนั้นเนาะ
นี่นี่ค่ะ โชคดีโชคดี
ก็ดูในเฟซนั่นแหละที่ว่าดัก
โชคดี โชคดี
ไม่ถูกเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะใบเท่าไหร่ร้อยเดียวค่ะ
หนูทำช่อง YouTube นะ พี่จะออกไป
จ้าไม่เป็นไรค่ะอ่าค่ะไม่เป็นไร
ทั่วโลกเลย ขอบคุณค่ะ
อยู่ช่องอะไรจะไปกดดูมั่ง เกี่ยวกับอะไร YouTube อะไร
พี่รักแฟมิลี่
อ๋อโอเค รู้เรื่อง
อันนี้ก็เป็นผักพื้นเมืองนะคะ เป็นผักพื้นเมือง ที่แม่ค้าก็เอามาขาย ตรงนี้ก็จะมี มีผู้ป่วย มีผู้ป่วยจากต่างจังหวัดหลายๆที่เนาะ ที่เขามา พาคนไข้มาบ้าง มารักษาตัวเองบ้าง ก็จะมีคนเข้าออกตลอด อันนี้ชาวบ้านเขาก็จะเอาผักมาขาย ก็จะเป็นผักพื้นเมืองบ้านเรา นะคะเป็น
ให้เรากินเป็นลูกๆแหละระบาย
เป็นสายบัว เป็นสายบัว เป็นผักบุ้ง ผลไม้มะละกอสุก
มีดอะไรยิกไหมคะ
ประมาณนี้นะคะ มีดยังมีมาขายเลยเนี่ย ซื้อผลไม้แล้วก็ซื้อมีดเลย ซื้อมีดเฉาะกินได้เลย คุณป้าหนูขออนุญาตถ่ายนะคะ
เอาเลย วันนั้นดูไอ้นั้นในคลิปไอ้คลิป ยายคนนั้นนะอยู่ทาง
นี่
น้องโอ่งอะเขาเขาชอบเต้นน่ะ ยายแอปเลย <laughs> เขาเต้นสวย
ซื้อ ซื้อผลไม้แล้วก็ซื้อมีด
เขาถ่ายลงในอะไรล่ะรายการอะไร
ปอกกินได้เลย
TikTok
ติ๊กตอกอะ
โอ้ย อันนี้น่ารักมากเลย ทำอะไรเนาะ มะพร้าวก็ไม่มีปอก
<laughs> ปั่นมะพร้าวดีจัง
<laughs> เนาะ ถ่วงมือดีจังเลยอ่ะ อันนี้เป็นขนมไทยนะคะ
ต้มไข่อันนั้น
อันนี้เป็นขนมไทย ขายดีไหมคะคุณลุง
ว่าจะเขาเกียบกุ้งมากินลืม
ขายดีไหมคะ
ฮะ
ขายดีไหมคะ
ก็พอได้เรื่อยๆครับ
ค่ะ
ไม่เชิงดีแต่ได้เรื่อยๆ <laughs> ครับ
ได้เรื่อยๆดีแล้วค่ะ เนาะ เป็นขนมไทย
เขาเกียบมันเขาซื้อจากไตตกมาสุพรรณเขามาทอดขายอร่อย
อืม
เขาเกียบป่าอร่อย
ขนมสายบัว ขนมกล้วยขนมตาล
ทอดออกไม่ทันเลย
โอเคค่ะ ชนบทเราก็จะมีขนมประมาณนี้นะคะ
ป้าไปแล้ว
อันนี้ก็มีต้นผักมาขายด้วย
แกแกทำอร่อย ลำไย เขาว่าปลาช้อนเมือง
มีต้นผักมาขายด้วย พริกจินดา โอ้ถ้าเราอยู่ใกล้ๆเราจะซื้อไปปลูกที่บ้านเราเลยเนี่ย
อร่อยเขาทำอร่อย
เนี่ย แต่เราแว้นไปไกล กลัวพริกจะไม่อยู่
เลี้ยงอร่อยหรอกเป็นมันมาก
กลัวพริกจะไม่อยู่ ถึงอ่างทอง ดูนี่มะเขือต้นละยี่สิบบาท ต้นเบ้อเริ่มเลยเพื่อนๆ ต้นมันเริ่มเลยอะ ปลูกวันนี้พรุ่งนี้ออกลูกแน่นอนเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ
ซื้ออะไรคะ อ๋อ
อันนี้ก็เป็นพริก
อยากกินไอ้นั่น เดี๋ยวก่อน ขนม
เป็นมะละกอ เป็นผักบุ้งเนาะ ก็จะเหมือนเหมือนกันเนาะ
เอาถ่ายแม่ค้าสวยๆหน่อย กลัวเขาไม่รู้เหรอเนี่ย
<laughs>
เอาออกหน่อยสิ
อ๋อ ไอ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 ้นั้น
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
จ้า
<laughs> คุณป้า คุณป้าเอาผลไม้มาขาย เนี่ยแล้วมีผักบุ้ง มีพริกขี้หนูด้วย นี่ เยอะเลย สวยๆ สวนสุพรรณใช่ไหมคะ
จ้า
หอม พริกสวนสุพรรณหอมเพื่อนๆ หอม หอมมากเลย ตอนนี้ผักกำลังแพงนะ
เพื่อก็ใต้บัวจ้ะ
อ่า อันนี้ผักกำลังแพง ปลาร้า
มีปลาร้ากับกะปิ
อ๋อ ปลาร้ากะปิ อุ้ยกะปิ
นั่นกะปิจ้ากะปิกุ้งนาแล้วเนี่ย
ทำเองใช่ไหม
จ้า
ขายยังไงอะคะ นี่กะปิเพื่อนๆ กะปิ คุณป้าก็ทำเอง คุณป้าก็ทำเอง อย่างนี้ขายยังไงคะ
ทุ่งหาติดจ้ะ
โลละ ห้าสิบ โอเค เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหนูมาดู นี่ เจอของถูกใจแล้วเพื่อนๆ ปลาร้านี่ นี่เป็น เป็นปลาร้าอย่างที่เอาไปทอดหรือว่ายังไงคะ
จ้า
ใช่ไหม
ทอดได้สับได้จ้ะ
เป็นปลาอะไรเอ่ย
ปลานิลจ้ะ
ปลานิล
จ้ะ
ขายยังไงอะคะ
โลละห้าสิบเหมือนกันจ้ะ
อ๋อ อ๋อ เจอของถูกใจหลายอย่างเลยเนาะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวกลับมาดู เดี๋ยวกลับมาดู
มองไหมจ๊ะ
นี่มะม่วงเขียวเสวย
เว้ยจ้า
นี่ สวยๆนะคะเพื่อนๆ อยู่บ้านนอกเรามีแต่ของดีๆกินนะ นี่แกะจัด แกะจัดด้วย เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายพี่นะคะ พี่แม่ค้าคนสวยขายมะม่วง เห็นไหมคะ อันนี้ อันนี้จะลูก เล็กลงนิดนึง พี่เขาขายสี่สิบ อันนี้ห้าสิบก็จะโตหน่อยนึง แต่จริงๆแล้วก็ไม่ต่างกันนะคะเพื่อนๆ ลูกไม่ต่างกันเนาะ อันนี้ฟ้าลั่นไหม
ไม่ใช่จ้ะไอ้มันเดือนเก้า
อะไรอ๋อ มันเป็นก้าวมะม่วงเปรี้ยว
จะมาทำปลาว่าน
โอเค
ปลานิลมันมันจะไม่ลา
อันนี้ก็เป็นปลา
ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่เอาแล้วเหรอ
ก็เป็นมะม่วงก็เป็นผักพื้นเมืองเหมือนกัน อันนี้เป็นมีปลาเค็มด้วยเพื่อนๆ
จะเอาไปทำน้ำยาล้างจาน
มีข้าวหอมมะลิด้วย
อันนี้สามสิบบาท
มีข้าวหอมมะลิด้วยเห็นไหมคะ
เห็นว่า
ปลาช่อนแดดเดียวไม่แพงด้วยนะ ไม่แพงด้วยนะ นี่ก็จะเป็นมะม่วง ก็เป็นผลไม้บ้านๆนะคะ
ปลาด้วย
ฟักทอง กล้วย ฟักทอง
อันนี้มันยี่สิบเลยผักบุ้ง
นะคะ
อันนี้สิบบาท
น้ำเต้า
กำละสิบบาทจ้าถ้าสามกำก็ยี่ห้า
ผัก ผักปลูกเอง ผักปลูกเองตะกี้เราซื้อไปแล้ว
ไม้สี่สิบจ้า
เราจะไปแกงส้ม
กวางตุ้ง
ผักพังตุ้ง
ต้มจับฉ่ายอร่อยนะ
ผักพังตุ้งเพื่อนๆอันนี้
จ้า นะจ๊ะ มีผัดผัดไอ้นี่ทำพริกกะปิก็อร่อยนะ
อันนี้ผักกาดเขียว
ผัดใส่หมูสามชั้นอ่ะ
ที่เขาใช้ทำผักกาดดองเพื่อนๆที่เขาใช้กันกวาดดอง
จ้าเนี่ยลองผัดดูขอบคุณค่ะ จ้าขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ได้เลยจ้าได้เลยค่ะ
<laughs> นี่คุณป้าคนสวย คุณป้าคนสวย
แบ่งเอาสิบใบสิบห้าใบ
คุณป้าคนสวยมาขายผัก
แบ่งได้
เนี่ยค่ะ เนี่ยเราอุดหนุนคุณป้าไปแล้ว
ไข่ไก่
คุณป้าไปแล้ว
จ้า
อันนี้ก็จะเป็นไข่ แต่เราไปไม่ได้อะเราขับมอเตอร์ไซค์ทางไม่ดี กว่าจะถึงอ่างทอง ไม่เหลือแน่เลย เนื้อกับเปลือกรวมกันแน่เลย เพื่อนๆ <laughs> เพื่อนคะ อันนี้เป็นวัดที่เรามาในวันนี้นะคะ เนี่ยปากทางเข้าวัด เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ วัดที่เรามาในวันนี้